สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวขลุ่ยไม้ กระพี้เขาควายนะครับเป็นขลุ่ยเพียงออนะครับเพียงออเสียงไทย นะครับเป็นรีวิวก่อนจัดส่งโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดน่านนะครับซึ่งคุณครูได้สั่งมาเพื่อจะ เอาไปสอนเด็กๆนะครับ เหล่านี้เป็นขลุ่ยไม้กระพี้เขาควายนะครับแต่ตัวงานนี่เป็นงานขัดไล่เบอร์นะครับเป็นงานขัดผิวแบบธรรมชาตินะครับ เป็นขลุ่ยเพียงออครับเสียงไทยครับพร้อมกับพู่ประดับสวยๆแล้วก็มีถุงขลุ่ยแถมให้ด้วยนะครับถุงขลุ่ยผ้ากำมะหยี่นะครับ แล้วก็ในชุดนี้ทั้งหมดเนี่ย ก็จะมีเป็น ขลุ่ยเสียงสากลคีซีนะครับ ขลุ่ยเพียงออ PVC ลายไม้ขลุ่ยเพียงออ PVC สีครีมงาแล้วก็มีขลุ่ยลิบไทยนะครับทั้งหมด5เหลานะครับที่จะจัดส่งไปพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียง ขลุ่ยไม้กระพี้เขาควายเพียงออเหล่านี้กันเลยนะครับ เป็นขลุ่ยเสียงไทยนะครับลองฟังเสียงสูงนะครับเสียงสูงจริงเนี่ยเพียงออในบังคับแค่ซอนนะฮะ บังคับแค่นี้แต่เราลองขึ้นดู นะครับ ก็เสียงก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูคู่ควงนะครับคู่ควงเพียงออนะครับ ลองตั้งแต่ฟาครับ ซอน ลา ที โด เร นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองเป่าเพลงรีวิวสักนิดหน่อยนะครับ นะครับก็ประมาณนี้ผมเป่าเพียงออไม่เป็นนะครับไม่ค่อยเป็น ก็จะเป่าพอรีวิวให้ฟังเสียงขลุ่ยนะครับลองมาปิง นะครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นรีวิวก่อนจัดส่งนะครับจัดส่งให้พรุ่งนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด มีขลุ่ย PVC ด้วยรวมแล้วก็5เหลานะครับก็สำหรับคลิปนี้ผม1ขลุ่ยบรรเลงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับเป็นรีวิวก่อนจัดส่ง โรงเรียนในจังหวัดน่านนะครับคุณครูสั่งนะครับส่งมาให้คุณครูนะครับ1ขลุ่ยบรรเลงสวัสดีครับ